แคบหมู แคบหมู เจ๊หมู เจ๊หมู อืมเมื่อวานเมื่อวานเราเอาใส่กระมังเนาะเทออกแล้ว แต่มือดำมากเลยนะ บ่ออกให้พี่น้องล้างบ่ออก เพราะเนี่ยมือดำ นี่นี่อันนี้คือกันนี่เห็นบ่พื้นพื้นไม้นี่เดี๋ยวมื้อนี้ค่อยสิคัดออกพ่อใหญ่ดา โอ้ยมันกินไม้แล้วนี่มันถูสกปรกว่าซั่น เบิ่งหมาข่อยพี่น้องมันเอาเอาดังไปมุดน้ำบัดนี้เมื่อคืนนี่เนาะ ดูสิ ดูหมาตัวนี้สิ ใส่ให้แม่มึงดูดูเบิ่งนี่ปากมุมๆนี่พี่น้องน้ำอันนี้เด้นี่ นี่ น้ำที่มันดำๆนี่น้ำมึกอันนี้เนี่ย เสร็จออกเอาสบู่ล้างออกให้ก็ยังบ่เบิดปานใดอยู่เห็นบ่นะปากมุมเลยนะ หมาปากมอมเลยหมา ใช่ไหมลูกหมาปากมอม <laughs> เพิ่นเพิ่นหมดดีดีได้พี่น้องเอาใส่กระมังมันบ่เอาน้ำใส่ถังดำน่ะ บาดนี้มันก็เอาจมูกมุดลงไปมันก็มันก็เล่นลูกโป่งบุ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 งโอ้ <laughs> ได้แนวเล่นแล้วพี่น้องเอ้ยข่อยกับหมา นี่ไหม คือบักเหลี่ยมบักบกบ้านเฮานี่แหละเออแต่ว่าแสบกับบักบกแสบคนละอย่างแต่ว่าอันนี้แกะออกแล้วมันหอมไหมอืมหอมกิน พุ่นกระรอก เสียงกระรอกฮ้อง กระรอกหยอกกันไปดูไป ไปดูกระรอกไปไปดู ให้ ไปดิ ไปดูกระรอกดิไปเลยลูกเข้า เฮ้ยที่กระรอกไหมลูก นี่นะปลาก็สิได้ยินแต่เสียงสัตว์นั่นเห็นพี่น้อง อืม อันนั้น นี่กลางวันนี่กลางวันก็ต้องพาหมาออกมานั่งเล่นอย่างนี้แหละเอามานั่งเล่นระเบียง ว่าสิตัดต้นไม้ก็พ่อใหญ่บอกว่าไม่ต้องตัดประสันเพิ่นสิเอ็น แกจะซื้อรถไถแล้วก็มา มาดุดไป มาไว้ๆนี่ล่ะสิซื้อจักมือใดหนนะพี่น้องอืม อย่าไปกินนะปากดำนะลูกปากดำนะเปลือกมันนะปากมันนะเอาขาปาก เดี๋ยวจะไปเก็บมากินอีกมันแสบไหมนั่งกินพอพอได้มืออยู่ได้หรอพี่น้อง นี่ ผ่าออกแล้วทีนี้มันเป็น สี่ซี่กันนะนี่เห็นหนึ่งช่องสองช่องสามช่องสี่ช่อง แล้วก็ผ่าครึ่งมาอีกนะอืม เบิ้งก็สิผ่าให้เบิ้ง มันแสบอยู่ ผ่ามือเดียวเห็นบ่ นั่นเห็นบ่พี่น้องนั่นเห็นบ่ มันก็สิมีงามนั่นเป็นรูปจังซี่ เป็นสี่สี่บักกอว่าว่าถ้าเทียบบ้านเฮาก็เอิ้นบักหยังบักกอที่ย่างเฮาไปเก็บเห็ดน้ำปลานะพี่น้อง เป็นคือรูปสมองนี่พี่น้องแต่ว่าย่ามเฮาผ่าออกแล้วไอ้ สิ้นสิ้นส่วนมันเป็นรูปหัวใจเด้พี่น้องอืมงามงาม นั่งกิมกินเอามีดนี่นี่นี่เห็นบ่ผ่าออกแล้วนี่มันจะเป็นอย่างนี้ไอ้ไอ้ลูกที่มันแก่แล้วนะ นี่เห็นบ่เป็นรูปหัวใจ จิ๊ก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 ลงมาเนี่ยอ่าน่ารักเชียว อืม บ่อืดพี่น้องอยู่สวนเจ้าของนี่แหละเดี๋ยวไปเก็บ มันมีแต่ต้น มันมีป่าวอลนัทไปหมดเลยพี่น้องต้นวอลนัทเต็มเลยเต็มเต็มที่ข่อยนี่ อืม ข้างหน้าบ้านนะ แต่หลังบ้านสิเป็นพวกเออเมเปิลก็เออต้นโอ๊ก อืม อืมมันดี หอมครับ หอมดีพี่น้อง นี่แหละกลางเว้นกับผ้า พาหมาออกมาถ้าเขาเบื่ออยู่ในบ้านเขานอนตื่นขึ้นแล้ว เขารู้สึกเบื่ออย่างเงี้ยเราเราก็จะพาเขาออกมานอกบ้าน ตัวเราเองแล้วแหละ เขาเสร็จธุระเสร็จแล้วแล้วก็ พาหมาออกบ้าน อืมก็แกะง่ายคือเปียกบักตุ่มนี่พี่น้องอืม อืม แต่มือเจ้าสีดำเด้ออืม โอ้ยก็งามอืมหัวมันแสบเนี่ยนี่คือสิดี เก็บมาแต่ดนแล้ว มันก็เพิ่งมีเดือนนี้แหละพี่น้องมันมันสุก <coughs> มันสุกแล้วมันก็ร่วงอ่ะเนาะอืม อืม อืม อันที่จริงนะมันพลอยๆทั้งนี้พี่น้องแต่ว่ามันเห็นบ่ รู้บัวออกโลดเด้อ แต่ว่าข่อยนั่นเห็นบ่นี่นี่เห็นบ่กรอบนั่นเอา มา อืมแต่ว่าเขาต้องหล่อนหล่อน นั่นคือบักม่วงปลาใช่ป่ะเออในมันน่ะนะคือบักม่วงปลามึงเนี่ย คือบักม่วงปลาบักม่วงอีหยังคือบ้านเฮาเอิ้นน่ะที่น้ำโคกน้ำ คิ้วๆฉุนๆน่ะ อืม นั่นแหละ ในมันซื่อๆได้ล่ะ อืมก็สิอันแกะเอามือเดียวเด้อพี่น้อง มือหนึ่งโทรศัพท์อยู่ มือหนึ่งข่อยอันนั้นอืม มือหนึ่งจับกล้องอืม อืมอืม นี่ ผ่าไป นี่เห็นไหม อืมออกมาจังสิ นั่งจิ้มกินเบิดมือพี่น้องมาเนี่ยอืมนั่งไป อืม เพราะว่ามันมีสี่ทางพุ่นเนาะถ้าพาออกแนวนี้แล้วมันก็สิพาได้อีกได้พี่น้อง มันก็สิพาได้อันสีกนี่อีกนะนี่มันสิพาสีกเข้าไปทางนี้อีกเด้ อืมอืม อืมอืมมันเสียงดังอันหูประสาทคน อืมหลายนี่ก็นั่งกินให้มันเบิ้นเท่านี้ จนวินพละเบิดนี่นะ สามสิบหน่วยนี่กินวินแล้วนะ ยี่สิบสามสิบหน่วยนี่เมื่อวานก็กินอีกบ่แม่นเก้าสามสิบหน่วยอีกอยู่บ่เมื่อวาน แซ่บนั่งกินแบบลุกไม่ขึ้นน่ะอร่อยแทบหยุดไม่ได้น่ะมันมันดีเนาะ แก เจ๊หมูเจ๊หมู เจ๊หมู พอเพิ่นว่าเจ้าเฮ็ดอีหยังบ่เป็น <laughs> ไม่ไปเทน้ำทิ้งนะลูกไปเล่นแล้ว อืมลูกชายนี่แหละเอาเอาหน้ามามุดน้ำปุ๊บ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 เล่นลูกโป่งแล้วหน้าก็ดำนี่มันมันเป็นหมึกจากเปลือกมันน่ะพี่น้องมันก็ดำถึงฮะคอยสิได้เอาอันนั้นมาตัดออก มันเป็นหมึกน่ะ หมึก พุ่นน่ะแม่งหยัง แม่งไม่ห้อง บ่จักจักจันจักอีหยังแล้วห้องสุดชั่วด้วยเขาเจ้าสิตัดอันนั้นตัวนั้น เขาเจ้าสิตัดไอ้ เขาเจ้าสิตัดไอ้ข้าวโพด ว่าหันเห็นเครื่องจักรได้ยินเสียงเครื่องจักรอยู่ เขาใส่เครื่องจักรพี่น้องเขาบ่ได้ใส่คน พอใส่ตัดตุ๊ดๆๆแล้วก็อัน อัน แบบว่าเขาเขาบ่ได้เอาไว้กินคนกินนะนะเขาไว้ให้สัตว์นะนะพี่น้องเขาก็โล่เขาก็ม้วนนะนะ รถมันก็ม้วนอีกมาเนี่ย ม้วนเป็นก่อเป็นก่อเป็นคือจังขี่ปอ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 ที่เราลอกปออะไรอย่างเงี้ยเนาะ มันก็จะเป็นม้วนแน่นๆน่ะอัดฟางเออเขาจะเอิ้นอัดนะนะมันเหมือนเหมือนเป็นรถอัดไปในตู้อะไรอย่างประมาณน่ะพี่น้อง อืมเป็นม้วนเป็นม้วน เกษตรกรเขา อืม อืม พุ่นน่ะ ได้ยินแต่เสียงนกเสียงหยังพี่น้องแต่ว่า มันกะ จั่งซี้ล่ะถนนเที่ยกะรถไฟกะแล่นผ่านอยู่ รถไฟอยู่หน้าบ้านพี่น้องรางรถไฟอยู่หน้าบ้าน แต่มันเป็นรถไฟที่แบบขนส่งสินค้าน่ะมันก็จะไม่ได้มาบ่อยสองสามวันครั้ง หรือว่าอาทิตย์หนึ่งครั้งแบบเนี้ย มันจะเป็นหน้าบ้านน่ะนะติดถนนหน้าบ้านเลย เลยป่าเห็ดไปนั่นแหละพี่น้องมันก็จะใช่แล้ว มันก็จะเป็นผ่านผ่านผ่านที่ดินเราพอดีเลย รถไฟฉึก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  แต่แต่ว่าเฮาบ่ได้ยินดอกพี่น้องข่อยบ่ค่อยได้ยินเสียงดอกอยู่ในเรือนมันมันบ่ค่อยได้ยินแหมรถไฟมันก็ไกลเติบอยู่เนาะไอ้อยู่หน้าบ้านพู้น ติดถนนหน้าบ้าน โอ้ยแสบจัก อืม เฮ็ดได้มือข่อยสิออกบัดล้างเบิดขึ้นก็บ่ออก อืม เนี่ย ดำปีปี ก็ต้องไป แหล่เบิด ถ้าเราไปจับในมือดำสนิทเลย ออกจากสีน้ำตาลบ่ดำดอกนี่มันจะเป็นสีน้ำตาลนั่นนี่นะ เอ้ย เอาออก อืมเขาก็สิเอามือบีบีออกอันที่จริงแตกปุออกแล้วเด้อ มันก็อันพอใหญ่แล้วอัน อันมันมันสุกเบิดแล้วล่ะพี่น้องฮะก็แค่ว่าเอามือ เอามือบีบ มือบีบงัดงัดออกก็ได้ ถ้ามันยังแช่น้ำมันก็สิลอยปรุดออกแล้วตัว เดี๋ยวสิไปเก็บพวกมันอันหล่อนๆพวกสัตว์ที่พวกสัตว์มันทำลายให้เราแล้วนะ แต่พวกสัตว์มันเจาะกินโอ้ยมือดำอีกแล้วลืมข้าว หูอยู่ได้ว่ามันดำแต่ว่าอันนั้นมันหลินมันก็ลืมข้าวก็สิได้ใส่ถุงมือ บ่ได้ไปในเมี่ยงดอกที่ซื้อของก็ <laughs> เสียบักนาวฟอกออก ฟอกก็บ่ออกได้เมื่อคืนนี่ฟอกแล้วพี่น้อง อืม